สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยมาจากโพลสำรวจนะคะ แฟนเก่าของเราเขาสบายดีไหม ซึ่งผู้อ่านทำโพลเอาไว้ตั้งหลายสัปดาห์แล้วแหละ แล้วก็หัวข้อนี้เนี่ยมีคะแนนนำโด่งลิบลิ่วเลยตั้งสองคะแนนแน่นะคะ สองคะแนนก็มีความหมายนะ ก็เลยมาเปิดให้นะคะสำหรับคนที่อยากจะรู้ข่าวเกี่ยวกับแฟนเก่าช่วงโค้งสุดท้ายของปีหกแปดนี้ เขาอยู่สุขสบายดีไหม แฟนเก่าในที่นี้จะต้องเป็นคนที่ไม่ติดต่อกันแล้วนะคะ โดยสิ้นเชิงนะ ตอนแรกอะกะจะทำเป็นกองกองให้ให้เลือกนะคะ แต่ว่าคิดไปคิดมาเอาเป็นภาพรวมเลยละกัน แล้วก็สำหรับใครที่มีบุญสัมพันธ์หรือว่ามีพลังงานที่ใกล้เคียงกับไพ่ที่จะเปิดก็ขอให้ไพ่ดึงดูดให้ท่านท่านนั้นได้เข้ามาชมเข้ามาฟังกันละกันนะคะ แต่ว่าเป็นการทำนายภาพรวมที่กว้างมากๆเลยนะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เอาไปตัดสินอะไรในชีวิตจริงไม่ได้นะ เดี๋ยวว่าจะมีคลิปประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้นะคะ แต่ขอเวลาน่าจะประมาณวันที่ สองสาม เป็นต้นไปถึงจะได้มีเวลาอัดคลิปให้นะคะ มาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ แฟนเก่าของคุณที่คุณกำลังคิดถึงเขาเขาเป็นตายร้ายดียังไง อยู่สุขสบายดีไหม มีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง ว้าว อืม ผู้อ่านว่าเขาค่อนข้างบ้างานหลังจากที่เลิกจากคุณไปแล้ว คือก้มหน้าก้มตาทำงานเลย ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวเลย ไม่สนอะไรแล้วนะคะ มีบางครั้งที่เขาคิดถึงคุณแล้วเขาอยากที่จะติดต่อมาหาคุณนะ แต่ว่า มันจบไปแล้วอะ แล้วมันเป็นการจบที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะจบด้วยความเศร้า ความเข้าใจ ความผิดใจกัน หรือบาดหมาง หรือทะเลาะอะไรกันก็ตาม แต่มันก็คือการจบแล้วโดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ได้แค่คิดนะ อยากจะติดต่อกลับมา แต่ก็ไม่ทำนะ แค่คิดอย่างเดียว คิดถึงอยากติดต่อ แต่ แต่เขาอีกใจนึงอ่ะ เขาก็บอกคอยเตือนตัวเองเอาไว้อ่ะ คือ เอิ่ม ให้ตัวเองแบบได้สำนึกเอาไว้ตลอดเวลาว่า เออ เขากับเราเลิกกันแล้วนะ ไม่ควรติดต่อไปนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิถีชีวิตก็คือมุ่งหน้ามุ่งตาทำงานอย่างเดียวเลย ใบนี้โผล่ขึ้นมา การเดินจากลาจากใครคนหนึ่งมา แล้วก็ การจากลาครั้งนี้มัน ไม่รู้ว่าจะมีเวลา เอิ่ม มีโอกาส ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่จะได้หวนคืนกลับไปเมื่อไหร่นะคะ คือมันไม่ได้มีกำหนดว่าอีกห้าปีสิบปีเราจะกลับมาเจอกันนะ คือไม่มีอารมณ์แบบนั้นน่ะ คือจากลาแล้วก็โดยไร้จุดหมายว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอกัน หรือว่าอาจจะจากลากันตลอดไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ความรักในหัวใจอ่ะยังมีอยู่นะ นะคะ เขาอยากติดต่อแต่เขาไม่ไม่ไม่ติดต่ออ่ะ เพราะอ่านมองว่าเขาอยากติดต่อกับคุณมากเลย เพราะว่าเขายังคิดถึงอะเนอะ มันมีความรู้สึกดีๆแฝงอยู่ถึงแม้ว่าคุณบางคู่อ่ะ จะเลิกรากันแบบเจ็บๆ แต่ว่า อีกเสี้ยวหนึ่งของหัวใจมันคือ มันก็คืออารมณ์ คิดถึงยังรักอยู่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังมีความรู้สึกที่แบบว่า ความทรงจำดีๆมันก็ยังมีด้วยกันอยู่อะนะ ทีนี้เขาก็อยากจะติดต่อกลับมาเขาคิดถึงคุณแต่ว่าเขาไม่ทำนะคะ แค่คิดแต่ไม่ทำ อืม แค่คิดแต่ไม่ทำเพราะว่าเขารู้ดีว่ามันจบไปแล้วนะคะ แล้วเป็นการจบที่เคลียร์ คือหย่าขาดจากกันไปแล้วอะถึงใครที่ไม่ได้หย่าก็เป็นการตกลงว่าเออเลิกกันเด็ดขาดเลิกกันจริงจังไม่ได้แค่บอกว่าจะต้องหวังมา return หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเลิกจริงๆอะนะคะ ก็เลยมีอารมณ์คิดแค่คิดถึง แต่ว่าไม่ติดต่อกลับมาหรอกอืมอยากแค่อยากติดต่อแต่ไม่ติดต่อเนาะก็จะมีบางวันที่เขารู้สึกเหงาๆอยากติดต่ออยากอยากเจออยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาก็ ต้องระงับใจตัวเองอ่ะมันมันมันเดินจากกันมาแล้วอ่ะอืมมันไม่รู้ว่า จะหันหน้ากลับไปในฐานะอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห เขากับคุณนะคะเขาเป็นราชาไม้คุณเป็นราชินีไม้คือต่างคนต่างคิดถึงนะ อืมดูเหมือนจะปล่อยวางก็ไม่ได้ปล่อยวางดูเหมือนจะตัดใจก็ยังไม่ตัดใจแต่ว่ากายอะตัดนะคะไม่เจอไม่พบไม่อะไรละไม่ติดต่ออะไรละอยากติดต่อแค่ไหนก็ไม่ติดต่อต่างคนต่าง อยู่ในวิถีชีวิตของใครของมันนะไม่ยุ่งเกี่ยวกันแต่ถามว่ามีความคิดถึงกันไหมมีแน่นอนนะคะแอบคิดถึงกันอยู่แหละอืมเนี่ย ยังเป็น ฝันร้ายยังเป็นความรู้สึกเหวอเหวอยังหวิววิวยังบางบางวันเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเคว้งอ่ะคุณเหงา เอ่อเคยนอนด้วยกันเคยกินด้วยกันเคยอยู่ด้วยกันเคยแย่งกันกินลูกชิ้นนู่นนี่อย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งอ่ะพอเหลือตัวคนเดียวอ่ะใครคนหนึ่ง จากไปเราจากเขามาก็ได้หรือเขาจากเราไปก็ได้นะคะมันก็ยังบางวันก็ยังคง ก่อนนอนก็ยังคิดถึงอยู่ยังเป็นอารมณ์แบบ ใจวิววิวเคว้งเคว้งอยู่เนาะยังโหยหาอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้จะกลับไปในฐานะอะไร เนี่ยเก็บซ่อนเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเก็บซ่อนอารมณ์ส่วนลึกแล้วเป็นความคิดถึงที่ มันปนกับความเศร้ามันปนกับความเหงามันปนกับความ เอ่อ ดูเก็บกดนะ <laughs> ดูอารมณ์เก็บกด ดูอารมณ์ ไม่บอกใคร แอบเหงาเหงาเศร้าๆอยู่คนเดียว คิดถึงเขาก็แอบคิดถึงในมุมของตัวเองเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เขามีแฟนใหม่ไปแล้วหรือยัง คนคนนั้นของคุณนะคะ ก็ดูเหมือนว่าเขาเองก็ปิดกั้น เหมือนที่ผู้อ่านบอกตอนแรกอะ เขาก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวเลย มีคนเข้ามาหาเขานะ มีคนไปดามใจเขานะ แต่ผู้อ่านมองว่าเขาเหมือน เหมือนเขาเองก็ยังไม่พร้อมนะ หรือบางทีเขาอาจจะแต่งงานใหม่ไปแล้วก็ได้ คือมันแปลได้เยอะหลากหลายความหมายมาก ก็จะ เอ่อ เอาเท่าที่รู้สึกละกันนะคะ ที่ผู้อ่านรู้สึก บางคนมีเกณฑ์ที่ว่าแฟนเก่าของคุณที่เลิกลากันไป อืมสักสองเดือนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้ว แต่ว่าการมีแฟนใหม่ของเขาอะ มันเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่ที่ เอ่อ ไม่ได้รู้สึกว่า คือเหมือนทำไปตามหน้าที่อะค่ะ <laughs> บอกไม่ถูก คือดูเหมือนว่าเขาอาจจะแต่งงานใหม่ หรืออาจจะมีแฟนใหม่ อาจจะมีคนคบคนคุยแล้ว แต่ว่า บางคนจะคบแก้เหงา เพราะว่า เลิกกับคุณไปแล้วรู้สึกเหงา ก็เลยดึงมาคบแก้เหงา บางคนทำตามหน้าที่ บางคนต้องทำเพราะหน้าที่การงานพาไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางคนก็ปิดกั้นไปเลยนะ อืม บางคนปิดกั้นไปเลย คือมีคนขอดามใจ มีคนตามจีบเขา มีอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาดูเหมือนไม่ ไม่สนใจ บางอารมณ์คือรู้สึกยังเจ็บอยู่นะคะ สำหรับเขาคนนั้นนะคะ คิดจะ return ไหมคงไม่ค่ะ เลิกแล้วเลิกเลยนะคะ เลิกแล้วเลิกเลย ทำได้แค่คิดถึงกัน นะคะ เพราะว่า มัน เนี่ยค่ะ ทำได้แค่คิดถึง คงไม่มีการ return นะคะ แฟนเก่าของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ เนี่ย ทำได้แค่คิดถึง ทำได้แค่เก็บไปฝัน บางทีก็ยังฝันถึงคุณอยู่เลยเนาะ บางทีก็ยังฝันถึงคุณอยู่เลยนะคะ แต่ว่า ไม่รู้จะกลับมาในฐานะอะไร แล้วไม่รู้จะต้องทำตัวยังไง ถ้ากลับมาหากันอีกรอบนึง ก็เลยตัดสินใจไม่กลับแล้ว อืม เหงาๆแบบนี้แหละ เนี่ย อื้อหือ โชคชะตา หมุนไปทางไหนคะ Justice ค่ะ คือมันจบไปแล้วอ่ะเพื่อนๆ โชคชะตามัน มัน คือเราออกจากวงกงล้อม เขาเรียกอะไรอ่ะ วัฏจักรนั้นมาแล้วอ่ะ ต่างคนต่างออกไปจากวัฏจักรของกันและกันแล้ว โดยสิ้นเชิง หย่าก็ได้ จดทะเบียนหย่า ถ้าใครไม่หย่าก็คือมาคุยกันทั้งพ่อแม่พี่น้องรับรู้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เป็นกิจจลักษณะเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าเออจบกันนะเลิกกันนะนะคะ อืมผู้อ่านมองว่าชะตาของแต่ละท่านก็คงจะหมุนไปทางใครทางมันนะ อ่ะ ไปดูต่อใช่หรือเปล่า อืม เนี่ยค่ะ คือยังรักกันแหละ คิดถึงกันแหละ มันมีหนึ่งถ้วย มันมีเจ็ดถ้วยนะเพื่อนๆนะ เนี่ย มันมีหนึ่งถ้วย มันมีเจ็ดถ้วย มันเป็นความโหยหาความคิดถึง แล้วบางคืนก็แอบเหงา แอบคิดถึง แล้วใบนี้คิดถึงมากนะคะ ใบนี้คิดถึงมาก แต่ว่าความสัมพันธ์มันได้จบสิ้นไปแบบจริงจังแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้แค่ เออ แอบคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจบที่ไพ่ของการ เดินจากมาแล้วอยู่เป็นโสดอะ มันก็จำเป็นที่จะต้องอยู่คนเดียวให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เราอาจจะมีแฟนใหม่หรือมีคนคุยเข้ามาก็ได้นะเพื่อนๆนะ อาจจะมีบางท่านที่คุณเองก็มีแฟนใหม่ไปแล้วด้วย คุณเองก็มีคนที่ เข้ามาชอบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ แต่ว่าคุณยังมีอารมณ์ที่แบบอยากจะรู้เรื่องเขา คิดถึงเขาอยาก อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง คือมันมีอารมณ์แบบนี้อยู่อะนะ เขาเองก็เช่นเดียวกัน เขาอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ยังมีบางเสี้ยวความรู้สึกที่แบบอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางคนคือ ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวเลยนะ ครอบครัว การตัดสินใจ อืม นะคะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มีภาระรับผิดชอบหน้าที่ใครหน้าที่มันทางใครทางมัน ต่างคนต่างเดิน แต่ถ้าถามถึงเรื่องความรู้สึกอะ ยังโหยหา ยังคิดถึง ยังมีอารมณ์เศษเสี้ยวหนึ่งที่อยากรู้ อยากเจอ อยากติดต่อ แต่ไม่ทำ ไม่ว่า เอ่อ ไม่รู้ว่าจะเป็นฝ่ายไหน เกิดกับฝ่ายไหนนะคะ อาจจะเป็นเรารู้สึกแบบนี้ หรือเขารู้สึกแบบนี้ก็ได้ เพราะว่ามันมีไพ่ของการที่มีความอยากรู้เรื่องราวของกันและกันน่ะ อยากรู้เรื่องราวของอีกฝ่าย อยากส่งสาร อยากทักแชท อยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทำได้แค่คิด คือกลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำไปที่ ที่เราหรือเขาก็คงจะไม่มีวันลืมกันน่ะ อืม แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงในการ การจดจำในรูปแบบอื่นๆนะคะ จากที่เคยเจ็บช้ำ จากที่เคยเจ็บมากๆตอนเลิกกันใหม่ๆ ตอนนี้มันก็เริ่มทำใจได้แล้ว มันก็อยู่ในความทรงจำในอีกรูปแบบหนึ่ง อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ อืม แต่ถามว่ารีเทิร์นไหมหวานมองว่าไม่ คือเวรกรรมหรือบุญกรรมที่ทำร่วมกันมามันหมด ใช้หนี้ใช้กรรมใช้บุญร่วมกันหมดแค่นี้แล้ว ต่างคนต่างมีวิถีใหม่แล้วนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ